สุภาวดีได้แล้วก็ฟาดลูกนี้ โอ้โห เอาแล้วครับ ร่างทองมาแล้วครับ สุภาวดีเสิร์ฟลงมาสวยครับ บาราบาซี่รับแล้วดูเทคนิคระดับโลก โอ้โหเขางัดเล่นหยอดครับ แล้วเราไม่สนฟาดอย่างเดียว โอ้โห สะใจโคตรครับ เอาครับ โรมาเนียจี้เป็นหกต่อเจ็ดครับเขาไม่ยอมง่ายๆถ้าเขาได้เซตนี้เขาชนะเราเลยนะครับ เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับ มาดูไฮไลท์เทคบอลไทยกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นการแข่งขันที่ประเทศจีนครับที่เมืองจีหนานนะครับ และนี่เป็นคู่ที่บอกกันเลยครับว่าเป็นไฮไลท์ล็อกถล่มนะครับเพราะว่านี่เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างสุภาวดีวงคำจันทร์นะครับ ประเภทเดี่ยวเนี่ยเธอไม่มีอันดับโลกนะครับ แต่ว่าประเภทคู่หญิงเป็นมือหนึ่งโลกนะครับ คู่ผสมเนี่ยเป็นมือสามโลกนะครับ มาชิมลางเล่นเดี่ยวนะครับ แล้วเจอกับของแข็งชาวโรมาเนียครับ อย่างทางคิง บาราราซี่นะครับ ซึ่งเซตแรก ไทยเราแพ้นะครับ เสียเซตแรกไปก่อน นะ โอ้โห เจอของแข็งสุภาวดีเนี่ย หลายคนรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเล่นประเภทคู่หญิงเนี่ยโอ้โหไร้เทียมทานมาก คู่ผสมนี่ก็เก่งมากนะครับ แต่เล่นประเภทเดี่ยวเนี่ยนะ ต้องบอกเลยว่าระทึกจริงๆ เข้าสู่เซตที่สองครับ ตอนนี้ไทยก็ยังตามอยู่นะครับ สุภาวดีตามบาราบาซี่อยู่นะครับ ชาวโรมาเนียนี่ท็อปสามของโลกนะครับ เสื้อดำเนี่ย เดี๋ยวดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันล็อกถล่มได้ยังไงนะครับ เอาครับ บาราบาซี่เสิร์ฟ ตอนนี้ตามยัง เสมอกันอยู่ที่สี่ต่อสี่นะครับ ก็ต้องขอบคุณคลิปคอนเทนต์นะครับ จาก เทคบอล Thailand ด้วยนะครับ ขออนุญาตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมานะครับ ประชาสัมพันธ์ว่าเทคบอลนะครับ หลังจบศึกชิงแชมป์โลกเนี่ย สนามแรกที่ ทัพนักกีฬาไทยของเราไปแข่งขันก็คือที่ประเทศจีนครับ แข่งในร่มนะ แล้วมาดูช็อตนี้ตีลังกานี่แหละครับเหรอนี่เหรอท็อปสามของโลก เจอ เจอ เดี่ยวหญิงไร้อันดับ ฟาดเข้าไปเลยครับ ตอนนี้ สุภาวดีหนีไปเป็นห้าต่อสี่ประเภทเดี่ยวเนี่ยนะครับ ของเราเป็น เบอร์หนึ่งโลกนะ ก็คือจุฑาทิพย์กันทธงนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยคุ้นชินหรอกว่าสุภาวดีเนี่ยจะมาลองมาแข่งประเภทเดี่ยวดูแต่ไม่เลวนะ ทักษะดีเลยอะนะครับก็คือปกติก็เล่นเก่งอยู่แล้ว แต่ว่างานนี้มันของแข็งครับ เจอโรมาเนีย แล้วดูครับสุภาวดีตั้งบอลแรกสวยแล้วฟาด ฟาดไปโดนเน็ตเองครับ ตีเสมอเป็นห้าต่อห้าครับว้า เดือดจริงๆครับตอนแรกคิดว่าวันแรกจะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่พอเห็นประเภทหญิงเดี่ยวแล้วโอ้โหมัน ได้ใจครับเลยนำไฮไลท์มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามมาดูครับสุภาวดีมงตั้งมาตรงนี้นะครับแล้วก็แล้วโอ้โหเจอตบคืนครับ โอ้โหไทยโดนครับ กลายเป็น บาราบาซี่ครับนำเป็นหกต่อห้าครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห กินไม่ง่ายเนี่ยแล้วเซตนี้เราเสียไม่ได้ด้วยครับเพราะเซตแรกเราโดนไปแล้ว แต่เสิร์ฟแรกเสียไปก่อนครับ กติกาเทคบอลเนี่ยเสิร์ฟได้สองทีนะครับ คล้ายๆกับเทนนิสเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เสิร์ฟเสี่ยงได้ลูกแรกนะครับนี่เขาเล่นธรรมดาเลยสุภาวดีได้แล้วก็ฟาดลูกนี้ โอ้โหเอาแล้วครับ ร่างทองมาแล้วครับ หนีไปเป็นเจ็ดต่อห้าครับไทยเราโอ้โห เอาดีครับเอาเดี๋ยว โอ้โห เดือดครับเดือดและเทคบอลเนี่ยจะใช้ บอลลูกเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยนะบอลแต่ละลูกที่จะเล่นเนี่ยทุกครั้งก็จะต้องกลับไปอยู่ที่ผู้ตัดสินตรงกลางครับเพื่อเคลียร์บอลให้ละเอียดก่อนแล้วก็เล่นต่อไทยนำที่เจ็ดต่อห้านะครับ สุภาวดีเสิร์ฟลงมาสวยครับบาราบาซี่รับแล้วดูเทคนิคระดับโลกโอ้โหเขางัดเล่นหยอดครับแล้วเราไม่สนฟาดอย่างเดียวโอ้โห สะใจโคตรครับ โอ้โหได้ไหม โอ้ย น่าจะถูกมองว่ายังไงครับ เดี๋ยวลองเช็คก่อนเป็นเอ็ดบอลหรือเปล่าครับไม่ได้ครับ ได้ไหมได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ เอาครับ สุภาวดีจะเสิร์ฟเสิร์ฟมาสวยงามมากแล้วบาราบาซี่หยอดหยอดมาสบายครับเข้าทางปืน สุภาวดีงัดขึ้นมาครับหยอดเอาคืนบ้างแล้วบาราบาซี่ตบใส่ยังรับสวยครับแหมทักษะพื้นฐานได้อยู่แล้วใช้หมูหัวลูกนี้โอ้โหกะไม่อยู่ครับ เอาครับโรมาเนียจี้เป็นหกต่อเจ็ดครับเขาไม่ยอมง่ายๆถ้าเขาได้เซตนี้เขาชนะเราเลยนะครับเราเนี่ย จะตกรอบแปดนะครับ ดังนั้นนะครับแพ้ไม่ได้ครับ แล้วสุภาวดีเสิร์ฟลูกแรกติดครับไม่เป็นไรครับได้เสิร์ฟอีกลูกหนึ่งหูเกมค่อนข้างเครียดอยู่พอสมควรนะครับเพราะต้องบอกเลยว่า แต่ละลูกสำคัญมากๆครับแล้วกลับมาตรงนี้กลายเป็นทางด้านของบาราบาซี่นำครับเก้าต่อแปดโอ้โห หนีไปเป็นสิบต่อแปดอีกครับโอ้โหเสิร์ฟดีอีกโอ้โหงานยากแล้วครับตอนนี้สุภาวดี อย่างที่บอกครับว่าเสียเซตนี้คือตกรอบทันทีนะครับ โอ้โห งานซิงอกครับแบบนี้ เอาแล้วสิครับบาราบาซี่เสิร์ฟมาติดนิดนึงสุภาวดีขอฟาดสวยๆอุ้ยรับได้ครับบาราบาซี่ขอคืนโรมนี้ตั้งมาสวยอ่าครับเป็นโอกาสของเราเราโหม่งหยอดหยอดเขายังเหนียวอยู่เขาเหนียวโต้ครับสวยงามแหมทักษะพื้นฐานเขายอดเยี่ยมแต่ว่าเรามีทักษะตะกร้อครับโอ้โห ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเขากลับมาได้โอ้โหยังกลับมาได้โอ้หลุดครับ แต้มนี้ของเราครับเอาครับกลับมาเป็นเก้าต่อสิบครับไทยตามลูกเดียวครับโอ้โหบีบหัวใจโคตรๆครับ คือเราต้องเอาเซตนี้ก่อนครับเอาให้ถึงสิบสองให้ได้ก่อนครับตอนนี้ภารกิจสำคัญบาราบาซี่เสิร์ฟลูกแรกไม่มีอะไรครับ มา มันช่างเสียวอะไรซะอย่างนี้ครับ มาลุยกันต่อครับมาลุยกันต่อ จะเป็นบาราบาซี่เสิร์ฟนะครับ มาครับ อุ้ย เสิร์ฟฟาวหรือเปล่าโอ้โหเสิร์ฟฟาวเฉยเลยครับเท่ากันแล้วครับสิบต่อสิบเลย โอ้โหนี่จะล็อกถล่มหรือเปล่าครับ มือไร้อันดับหญิงเดี่ยวของไทยครับ จะได้เซตจากท็อปสามของโลกครับมาดูกัน สุภาวดีเสิร์ฟมาตรงนี้โดนเน็ตครับ ยังครับยัง ยังได้เสิร์ฟต่อครับ ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ โหเดือดมากเสิร์ฟมาตรงนี้ลงสวยบาราบาซี่งัดมาได้แล้วฟาดตรงนี้ลงโต๊ะงัดขึ้นมาอีกทีแล้วฟาดอีกทีได้ไหมมันไม่มีอะไรครับงัดกลับมาอีกรอบหนึ่งโมงเอาพักอกครับยังได้อยู่โอกาสของสุภาวดีจะนำไหมแล้วหยอดใส่ได้ครับโอ้โหเอาครับแซงครับโอ้ยบีบหัวใจแซงเฉยครับแบบนี้เหลือจะเชื่อครับโอ้โหนี่ตามมาแล้วแซงครับ ถ้าลูกนี้เราได้เดี๋ยวไปดวล ในเซตที่สามตัดสินครับแต่ต้องเอาลูกนี้ให้ได้ก่อนครับ เอาแล้วสิครับสุภาวดีเสิร์ฟมาตรงนี้ยังได้อยู่แล้วงัดกันมาเรียบร้อยครับโอ้โห ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเซตครับเดี๋ยวต้องไปตัดสินกันในเซตที่สามครับ แล้วในรอบแปดเนี่ยนะครับ คือแต่ละคู่ก็ชนะ สองศูนย์ หมดครับมีคู่นี้แหละนะครับที่ต้องบอกเลยฝรั่งร้องครับไหนว่าไทยไร้อันดับครับแต่ผมว่าฝรั่งรู้จักสุภาวดีนะครับนี่คือท็อปของโลกเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีใครเคยเห็นเธอเล่นประเภทหญิงเดี่ยวนะครับมาดูแต้มตอนนี้ครับกลายเป็นฝั่งของ โรมาเนียนะครับที่นำอยู่ห้าต่อสองโหไม่ง่ายครับไม่ง่ายแล้วมาดูช็อตนี้ของไทยเรากันหน่อยครับฟาดมาได้รับขึ้นมาแล้วโอ้โหบอลแรกไม่ดีจะแก้ได้ไหมยากแล้วยากหลุดโต๊ะครับโอ้โห งานนี้ลำบากแล้วครับ เอาครับ ตอนนี้แต้มบนจอ ยังเป็น ห้าสาม อยู่นะครับ ไทยตามอยู่ครับไทยตามอยู่ โอ้โห สุภาวดีเสิร์ฟมาบาราบาซี่งัดได้กลับมาอีกรอบสุภาวดีถีบใส่ซะเลยยังไม่ได้ครับบาราบาซี่พลาดเองอือหือโดนเน็ตไหม อูเอ็ดบอลครับเอ็ดบอลไม่มีอะไรครับมาแต้มยังไม่เดินครับ โอ้โห เดือดครับเดือด เอาครับ จะเป็นสุภาวดีครับ ได้เสิร์ฟฟาดมาตรงนี้สวยงามบาราบาซี่ตั้งเข่าลูกเก่งของเขาเอาอกพักเบาๆแล้วเราขอตีคืนเร็วๆครับเอาแรงๆเขายังแก้ได้อยู่อู้เขานิ่งมากครับสุดยอดเลยครับคือทักษะเขาดีมากครับแล้วกลับมาฝั่งเรามาตรงนี้อีกรอบหนึ่งยกขึ้นมาอีกทีงัดมาสวยสุภาวดีทำได้ดีแล้วพักอกคืนโอ้โห โดนเน็ตไหม โดนเน็ตครับ โอ้แต่เป็นแต้มเราครับ แต้มขึ้นฝั่งเราครับเอาครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อห้าครับโอ้โห คุณผู้ชมก็โอ้โหแม่ทีมงานทีมงาน <laughs> มาตกใจเลยเอามาดูต่อครับฟาดมาตรงนี้สวยงาม บาราบาซี่โอ้โห เราจะต้องตีเสมอให้ได้ก่อนนะครับตอนนี้ เอาครับเอา มาลุยกันต่อครับเราเสิร์ฟมาบาราบาซี่งัดได้ตรงนี้ฟาดใส่โอ้โหกระเด้งกระเด้งกระดอนแก้ได้ไหม ไม่น่าได้ครับโอ้โหไม่ได้ครับแบบนี้ เขาหนีไปเป็น ยังไงครับ โอ้โห กลายเป็นห้าต่อห้านะครับแม่ผมก็ลุ้นเหลือเกินนะครับ เอาครับเอา มาดูกันต่อครับห้าต่อห้าแล้วครับโอ้โหตอนแรกตามอยู่ครับตอนนี้ไทยมาเว้ย เอาละสิเอาละสิมือรองจะแซงชนะเลยไหมครับมาดูกันครับมาดูกัน งัดขึ้นมาบาราบาซี่จับได้แล้วฟาดตรงนี้เก็บขึ้นมาสวยแล้วสุภาวดีฟาดคืนสวยงามมาก เริ่มเครื่องกลับมาอีกทีหนึ่งยกขึ้นมาตรงนี้กระเด้งสวยยกขึ้นมาสวยสุภาวดีเอาหัวมงแล้วนี่แหละครับได้จริงๆครับโอ้โห เราแซงครับหกต่อห้าเปลี่ยนแดนเลยครับเปลี่ยนแดนเลยเพราะว่านี่เซตสามครับ มาครับโอ้โห อุ้ยโมเมนตัมมาฝั่งเราครับเอาครับระทึกแล้วตอนนี้ ถ้าเราล้มท็อปสามได้เนี่ยอันดับโลกของสุภาวดีในประเภทหญิงเดี่ยวก็ขยับเหมือนกันนะครับ อู้หูเสิร์ฟ ace ไหมเสิร์ฟ ace ไหม ace ไหมโอ้โหเดี๋ยวดู ace ด้วยครับนี่แหละครับหนีไปเป็นเจ็ดต่อห้าเลยครับโอ้โห เอาละสิครับเอาละสิครับ โคตรเดือดโคตรมันโคตรสู้กระดูบินครับ ติดเน็ตอีกแล้ว โอ้โหโรมาเนียใจไปเฉยเลยครับ ระดับอันดับสามของโลกนี่ก็มีใจลอยได้เหมือนกันครับเสิร์ฟ กินครับตรงนี้สุภาวดีตั้งมาแล้วฟาดใส่ยังรับได้ครับบาราบาซี่เอาหัวมงลงโอ้โห อันนี้เขาสุดยอดครับ อันนี้เขาสุดยอดครับเขาไล่มาครับหกต่อเจ็ดครับยังไม่จบครับยังไม่จบ โอ้โห มันครับมัน โคตรลุ้นโคตรระทึกครับฟาดมาอีกทีงับได้สวยแล้วถีบลูกนี้ได้แต้มโวยเอาครับไทยหนีไปเป็นแปดต่อหกครับ โอ้โหพอเรานำแล้วเรานำยาวๆอย่าให้เขาแซงครับเหมือนเซตสองนะที่เขานำเราแล้วเราโดนโดนเราปาดครับแต่ตอนนี้มาดีครับสุภาวดีเริ่มมั่นใจขึ้นครับคือต้องปรับ mood and tone ในการเล่นเดี่ยวนิดนึงนะครับแล้วบราบาซี่เคาะลูกนี้โอ้โห เขาก็สู้ครับ เอาครับไล่ขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อแปดครับคุณผู้ชม โอ้โห ระทึกแฮะระทึกแฮะงานนี้ไม่มีเคี้ยวหมูครับ ไทยแปดโรมาเนียเจ็ดครับ อือหือต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรครับบาราบาซี่เสิร์ฟมารับได้สวยครับสุภาวดีตั้งย้อยๆเซตมาสวยงัดขึ้นมาตรงนี้แล้วฟาดใส่หลุดออกไปเองจ้า เอาครับไทยเก้าโรมาเนียเจ็ดครับมาใกล้ความจริงขึ้นมาทุกขณะครับตอนนี้ เอาละสิเอาละสิโอ้โห ลูกเสิร์ฟของสุภาวดีครับ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับเสิร์ฟมาตรงนี้สวยงามตกโต๊ะด้วยแล้วบอลนี้เป็นยังไงครับกลับมาที่ไทยสุภาวดีฟาดออกไหม อือเป็นแต้มของเขาครับ ไล่ขึ้นมาเป็นแปดต่อเก้าครับคุณผู้ชมครับ เอาละสิครับเอาละสิครับเสิร์ฟมาอีกรอบหนึ่งสวยงามแล้วเสิร์ฟเอสครับโอ้โหยังหนีไปอยู่ครับไทยเราครับสิบต่อแปดครับขออีกสองแต้มครับขออีกสองแต้มจะตบท็อปสามของโลกล่วงรอบแปดครับ ในการแข่งขันเทคบอลเวิลด์ซีรีส์ที่ประเทศจีนครับ เอาครับ มีโอกาสฟาดมาตรงนี้ยังไงโดนขอบโต๊ะอีกครับ มันครับมัน มาลุยกันต่อครับ สุภาวดี มีไหมช็อตนี้แล้วเฟิร์บมาได้สวยได้ไหม โอ้โหเดี๋ยวดูครับยังได้อยู่ยังได้อยู่น่าจะโดนขอบโต๊ะ แต่เราต้องเซฟเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟครั้งที่สองต้องเน้นชัวร์ งัดมาลงสวยบาราบาซี่อุ้ยบอลแรกไม่ดีบอลแรกเขาไม่ดีนั่นแหละครับโอ้โห เรามาครับขึ้นแท่นแล้วครับ สิบเอ็ดต่อแปดไหมหรือเอ็ดบอลไหมโอ้โหมองว่าโดนขอบโต๊ะเหรอครับ โอ้มองว่าโดนขอบโต๊ะครับลูกเมื่อสักครู่นี้ ยังไม่มีคะแนนนะครับ ถ้าโดนขอบโต๊ะเริ่มเล่นใหม่นะครับ สวัสดีเปิด turn สวยโอ้โห เสิร์ฟเอสครับเอาครับโอ้โหนึกว่าจะยากครับไทยขออีก ลูกเดียวครับโอ้โห Match point ครับ match point จะจบเลยหรือเปล่าครับโอ้โหนี่ถ้าล้มได้ไม่ธรรมดานะครับ เอาครับสุภาวดีช็อตนี้ตั้งแล้วเฟิร์ฟฟาดมาสวยยังได้อยู่บาราบาซี่เอาคืนยังไงฟาดตรงนี้เอาเรียบร้อยครับเราชนะครับโอ้โหเป็นไปได้ครับ อูสุภาวดีคำจันทร์ครับล้มเอาชนะบาราบาซี่ของโรมาเนียครับมืออันดับสามของโลกในประเภทหญิงเดี่ยวได้สำเร็จครับเรียกได้ว่าวันแรกก็เดือดซะแล้วนะครับโดยทางด้านของนักกีฬาไทยของเรานะครับสุภาวดีวงศ์คำจันทร์เนี่ยทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับไปเจอกับทาง แอนนาอิสักนะครับขณะที่มือหนึ่งของโลกของไทยนะจุฑาทิพย์กันทธงนะครับรอบรองลงแข่งขันไปแล้วนะครับเจอกับทางแอมิเลียจูเลียตนะครับก่อนที่จุฑาทิพย์จะเอาชนะไปสองต่อศูนย์เกมนะครับเข้าไปรอชิงชนะเลิศนะครับไปรอพบผู้ชนะระหว่างแอนนากับสุภาวดีเนี่ยแหละครับไม่แน่อาจจะได้เห็นหญิงไทยชิงกันเองในประเภทหญิงเดี่ยวก็เป็นได้นะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้นะครับเทคบอลกลับมาแล้วก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ